ไว้หูนะครับ คนเรามีผิดพลาดกันได้ บางครั้งการแสดงบางอย่างก็เพื่อให้ตัวเองมีตัวตนขึ้นมา
ตอนเขาทำเขายังไม่คิดเลย นี่
ฉันชอบคนกระซิบพี่นาตา การมีตัวตนไม่จำเป็นต้องกดใครถูก การที่เราจะมีตัวตนหรือมีแสงเป็นของตัวเองเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกดใครมันต่ำลงเพื่อที่จะให้ตัวเองสูงขึ้น you know what I mean? งงทำไมคนถามน้ำตาลว่าจะให้อภัยไหมนางยังไม่สำนึกเลย
เคยอวยไส้แตกออกมาเตี้ยเวอร์
<laughs> การให้อภัยคือทานอันประเสริฐ ทราบค่ะ แต่กูไม่ให้ รอชมซีนประกบ อยากเห็นน้ำตาลถามคำถามผู้เข้าประกวด นั่นน่ะสิ อยากจะถามเหลือเกิน ฉันอยากจะเป็นกรรมการคนนั้น
เอาสักหนึ่งหน้ากระดาษไปเลยนะ
อันนั้นอ่านเรียงความมาแล้ว
เลย เรียงความในใจ ไปบอกแม่ปุ้ยสิ ทุกคนเวลาแม่ปุ้ยไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไปบอกว่าให้น้ำตาลไปเป็นกรรมการหน่อยแม่ปุ้ย บอกอย่างงี้
น้อยอ่ะเป็นกูกูไม่ลงอ่ะ
ซ้อมถามหน่อย กับตำนานที่ว่า Miss Popular Vote รางวัลห้าหมื่น คนไทยมัน sensitive หรือคุณหนูรับไม่ได้ ออกมาเตียวเวอร์ คุณคิดยังไงกับวลีเด็ดนี้ เริ่มค่ะ ตอบตามค่ะ แล้วฉันจะเป็นคนถามคำถามนี้เอง
เพชรเพชรกมุทมาศ represent น้ำตาลชาลิตาสวนเสน่ห์ค่ะ
ข้อหนึ่งให้หกค่ะ
การที่คนคนหนึ่งนะคะ จะมาสิงร่างของนางงามสักคนหนึ่ง
รับค่ะ
โดยเฉพาะนางงามที่ชื่อว่าชาลิตาสวนเสน่ห์
โอเคค่ะ
มาทำให้ดิฉันรู้ว่าการที่คนคนหนึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับได้ เขาต้องเหนื่อยแค่ไหนและต้องพยายามและต้องอดทนแค่ไหน กว่าที่เขาจะได้มายืนอยู่วันนี้ เพราะ การที่คนคนหนึ่งนะคะ จะมาสิงร่างของนางงามสักคนหนึ่ง โดยเฉพาะนางงามที่ชื่อว่าชาลิตาสวนเสน่ห์มาทำให้ดิฉันรู้ว่า การที่คนคนหนึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับได้ เขาต้องเหนื่อยแค่ไหนและต้องพยายามและต้องอดทนแค่ไหน
อย่าแพนกล้องมาหาหน้ากูนะ
กว่าที่เขาจะได้มายืนอยู่วันนี้เพราะฉะนั้นเมื่อคนคนหนึ่งได้พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว เขาไม่ควรได้รับการด้อยค่าจากคำพูดของใครทั้งสิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
Keyword ของคุณคือหมายเลข ยี่สิบสาม นะคะ การยกย่องเชิดชูหรือ praise การยกย่องเชิดชู ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ เรื่องของการงาน การเรียนการศึกษา
อ้าวเหรอ
มนุษย์ทุกคนอยากให้ทุกคนได้รับการยกย่องนะคะว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ถูกและต้อง เราก็ต้องแก้ไขถ้าสิ่งที่เราทำแล้วมันไม่ดี แต่ถ้าเราแก้ไขมันแล้ว
บอกพี่ตาล
เราได้รับการทำดีขึ้นแล้ว
พี่ตาลตั๋วคอนเสิร์ตอยู่ไหน
เราสมควรที่จะรับการยกย่องจากสิ่งสิ่งนั้นจากทุกๆคนค่ะ
โอเคพี่แอ๊
ไม่จากสังคมนะคะ